บีทจุฑาธิปมณีพันธุ์โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประเดิมคว้าแชมป์ศึกสองล้อทางไกลสตรีนานาชาติ Women of Thailand 2023 สเตจที่ 1 ไปครองนะครับ พร้อมทั้งได้ครองเสื้อเหลืองรวมทั้งกวาดรางวัลเวลารวมเจ้าความเร็ว และผู้นำนักกีฬาอาเซียนยอดเยี่ยมได้รับทั้งเสื้อเขียวและเสื้อม่วง การแข่งขันจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Women's Tour of Thailand 2023 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในสเตจที่ 1 ครับ ใช้เส้นทางภายในจังหวัดระยอง มีจุดสตาร์ทจากสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง แล้วกลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิม รวมระยะทาง 70 กิโลเมตร โดยมีดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย และนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ร่วมกันเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งผลปรากฏว่าผู้กองบีส ร้อยเอกหญิงจุฑาธิปมณีพันธุ์นักปั่นสาวทีมอาชีพ Thailand Women's Cycling โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับ สปรินต์เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 45 นาที 23 วินาที ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของเหงียนทิทัศน์นักปั่นทีมชาติเวียดนามสำหรับรางวัลผู้นำเวลารวมตกเป็นของร้อยเอกหญิงจุฑาธิปด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 45 นาที 10 วินาที ได้เสื้อเหลืองไปครอง ทั้งยังคว้ารางวัลเจ้าความเร็วหรือ Intermediate Sprint ที่ IS1 และรางวัลผู้นำคะแนนรวมเจ้าความเร็วได้เสื้อเขียวไปครอง พร้อมทั้งคว้ารางวัลผู้นำนักกีฬาอาเซียนยอดเยี่ยมได้เสื้อม่วงไปครองด้วย